แม่จุ๋ย พาลูกชายอวยพรวันเกิดป๊าพุฒ น้องพีเจ แต่งตัวน่ารักเกินต้าน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุดหรรษาที่มักจะมีโมเมนต์มาให้แฟนๆได้ใจละลายกันอยู่บ่อยๆสำหรับจุ๋ยวรัทยา และดีเจพุฒวุฒิชัยที่ล่าสุดใน ไอ จี ส่วนตัวของแม่จุ๋ย ได้มีการออกมาอัปเดตโมเมนต์สุดน่ารักครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมกับอวยพรวันเกิดให้กับสามีสุดที่รักอย่างดีเจพุฒซึ่งภาพเซตนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับ อดเอ็นดูไม่ได้เมื่อน้องพีเจได้แต่งตัวน่ารักเกินต้านความหล่อละมุนไม่ไหวเห็นแล้วใจละลายเลย โดยแม่จุ๋ยก็ได้อวยพรวันเกิดให้กับสามีสุดที่รักเอาไว้ว่า Happy Birthday ป๊าป๊าสุดที่รักและแสนดีของเราครับ เลี้ยงน้องพีเจได้เก่งสุดๆ ทำแทนหมามีไม่ได้อย่างเดียวคือปั๊มนม รักที่สุดไม่รู้จะบรรยายยังไงหมด ขอบคุณนะครับ ขอให้ป๊าป๊ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจเหนื่อยน้อยๆเงินเยอะๆลูกชายสุดที่รักเลี้ยงง่าย กินง่ายนอนง่ายว่านอนสอนง่ายเฉลียวฉลาดและเป็นเด็กดีตลอดไปหมามีจะได้พรนี้ไปด้วยฮะ แอดพุชดีเจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพุชบีดีสองพันยี่สิบสาม